สวัสดีครับผมชาญวิทย์คนบ้านป่า วันนี้พามาดู แมลง เห็นหรือเปล่าเอ่ย แมลง มากินยอดมะม่วง มะม่วง ปลูกในสวนกล้วย ในสวนกล้วยสวนมะม่วงก็จะมีกระท้อนนะครับปุยฝ้าย ตัวแล้วครับ วันนี้ขออนุญาตพามาชมลำไยอายุแปดปี กำลังจะให้ผลผลิต นะครับ แบบนี้ โดนฝนโดนลมนะครับทั้งลมทั้งฝนโอ้โหกระหน่ำเลย ลูกมันร่วงมาเลย เหลือนิดเดียว ร่วงมาเลย แต่ร่วงมันก็ดีอย่างหนึ่งนะครับลูกมันจะโตจะมีน้ำหนักมาก นะครับ แบบนี้บรรยากาศแบบนี้นะครับ ประมาณนี้ แปดปี นะครับ มีกระท้อนอยู่สองต้นแค่นั้น ตรงนี้ก็จะเป็น โซนของลำไย ส่วนหนึ่ง นะครับ ลำไยกับมะม่วงมีอยู่ต้นหนึ่ง นู่นเป็นบ่อปลา ไปชมบรรยากาศแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเดินหน้าข้างล่างตรงนี้ก็จะ ลง ข้าวโพดหวานนะอีกรอบ ตรงนี้นะครับ ตอนแรกว่าจะทำนาทำสวน พอดีทำทำปลูกข้าวตอนแรกว่าจะปลูกข้าว พอดีน้ำมันน่าจะน้อยนะปีนี้ ก็เลยกลัวพลาด ก็เลยเดี๋ยวลงข้าวโพดหวานดีกว่า ว่า มันใช้น้ำน้อยนะครับ บรรยากาศแบบนี้นะครับถ้าแบบนี้ไม่ดี เยอะมากลูกเล็ก น้ำหนักน้อย ไซส์ต่ำ low grade นะครับ ถ้าแบบนี้ ดี ลูกใหญ่เกรด เอ วันนี้ขออนุญาตนำเสนอเพียงแค่นี้นะครับ ข้างหลังก็ใช่หมดเลย ทั้งหมดสองร้อยกว่าต้น โซนนี้นะครับ โซนแปดปีเนี่ยสองร้อยกว่าต้น วันนี้ขออนุญาตนำเสนอเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ